ยังไง mega win 3,000โอ้โห3,000 mega win เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันสุดมากเลยอะวันนี้โอ้โหเฮ้ยสูตรผมนี่มันใช้ได้เรื่องว่ะเฮ้ย จัดไม่รู้จะสุดยังไงแล้วเฮ้ยมันแตกดีแบบนี้แล้วทำไมไม่จัดกันเฮ้ยโอ้โห คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slot JMKA Jack Man King 8 กันอีกแล้วนะครับผม คุณอยู่กับผมเช่นเคยนะครับท็อปครับผมวันนี้ก็มาต่อด้วยซีรีส์ทุน 100 นะ แต่ว่าได้โบนัสมาอีก 50 ก็เป็น 150 นะครับผมก็จัดในเกมโรม่ากับค่ายซูเปอร์สล็อตเลยนะ สมัครวันนี้ฟรี 300 นะ ใครสนใจเล่นค่ายเดียวกับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ วันนี้จะเป็นยังไงนะผมก็ดูกันในเกมนะ ก็วันนี้ผมมาด้วย 150 ก็จัด bet ที่ 15 ไปก่อนเลยนะครับผม โอเค จัดไปครั้งแรกเกลือนะครับ 2 เกลือนะครับผมครั้งที่ 3 ได้มานะฮะ ก็ได้มาอีก 5 บาทโอ้โหเรียบร้อยคอม2มานะครับผม ก็มาด้วยทุนเพียง 150 นะ exactly ก็จัดไปนะ ก็สำหรับช่วงนี้นะผมก็ไม่ค่อยสบายนะฮะ ใครที่ติดตามเป็น FC ของช่อง Jack Man King 8นะฮะก็จะรู้ว่าผมไม่สบายหนักมากๆนะผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบทุกวันเหมือนเมื่อก่อนนะผมก็โอเค จัดไปไม่เป็นไรนะ ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะ โอ้โห90 นะครับ เมื่อกี้เรียบร้อย คอม2อีก 10 นะ ก็ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะผมก็ ทางค่ายที่ผมเล่นอยู่นะทางค่ายที่พอท็อปเล่นอยู่นะของ Super Slot นะเขาก็ปรับเปอร์เซ็นต์แตกมากขึ้นนะ นี่ไงจัดไป 170 big win นะ ก็อย่างที่เห็นเล่นให้ดูนะครับผมก็ได้ free spin มา 5 นะ กับ bet ที่ 15 ครับผม โอเค จัดไปนะเรียบร้อยคอม1ดันไงคอม2โอ้โหปาดแบบหน้ายับยับปาดยับยับแบบนี้นะ โอเค ต่อมาโอ้โห3ไม่ได้ก็โอ้โหรอบนี้ก็ยังได้นะผม ก็ใครสนใจที่จะเล่นค่ายนี้นะ เล่นค่ายเดียวกันก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมใครสนใจก็ไปจัดกันเองนะ จัดไปนะผมก็ช่วงนี้ค่ายที่เล่นอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แตกดีมากๆนะผม ก็ ดีไม่ดียังไงก็ดูกันเอาเองนะผมก็จะพยายามเล่นให้ได้เยอะที่สุดนะ จัดไปนะครับผม ตอนนี้ก็คอม2ได้30นะ มานะ มาด้วย15ตอนนี้มี204นะ ตอนนี้ bet ของผมอยู่ที่30นะ เทคนิคที่ใช้ตอนนี้ก็คือเป็นเทคนิคการเพิ่ม bet นะผมก็หลังจากที่เราได้ free spin หรืออะไรพวกนี้นะ แนะนำให้ bet เพิ่มมากขึ้นนะ เพราะว่าการ bet เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะหมายถึงการที่เราจะแบบทำให้กระดานมันร้อนขึ้น แล้วก็เราจะได้ ให้โบนัสมันแตกง่ายมากขึ้นนะผม ตอนนี้ก็โอเคตอนนี้มาอยู่25นะ ครึ่งหน้า90โอ้โหเรียบร้อยครับผม จัดไปยาวๆวันนี้จัดไปยาวๆ จะเป็นไงไหนดูกันต่อโอ้โหข้างบน20นะ ต้องค่อยๆกดนะ กดรีบไม่ได้นั่นไงจับไปอีก20เรียบร้อย มาต่อกัน ครึ่งหน้า60แบบนี้ชอบเลยครึ่งหน้า แถบล่างอีก10มาแล้วนะก็ยังมาเรื่อยๆนะไม่ได้แบบว่าเวิร์ดว่าโหวตเวทอะไรพวกนี้นะ ใครที่แบบว่าโอ้โหกดทีหนึ่งแม่งขึ้น 1,000 นะโอ้โหโคตร มันอันนั้นมันก็เกินไปนะไม่รู้แบบมันกดอะไรไว้นะแต่คือของผมนี่คือแบบเล่นเรียวๆนะก็กดแบบง่ายๆนะมีขึ้นมีลงนะแต่เราก็จะพยายามให้มันแบบขึ้นเยอะๆนะผมก็วันนี้ก็มาได้ทุน105นะ150นะก็จะดูกันว่าวันนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนครับผมโอเคจัดไปนะ ตอนนี้ก็ติดคอม2แล้วนะ มัดรวมมานั่นแหละเอาองุ่นได้ไหม นั่นไงเรียบร้อยได้องุ่นกันนะก็ได้ free spin นะครับผมก็ free spin bet ที่30นะผมชอบ free spin 4 free spin มากกว่า5นะใครที่ตูติดตามก็จะพอจะรู้นะผม จัดไปนะ โอเคสำหรับกิจกรรมนะในคลิปที่แล้วนะโอ้โหลืมเกือบพูดเลยเพราะช่วงนี้ผมไม่สบายนะผมก็อาจจะทำเขาเรียกอะไรนะป้ายประกาศรายชื่อผู้รีช้านิดนึงนะผมแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ผมจะประกาศให้ครบทุกคนแน่นอนนะใครที่รู้ตัวว่าเข้าร่วมกิจกรรมนะไม่ต้องเสียใจทำไมอะไรนะทำไมผมประกาศช้านู่นนี่นั่นคือช่วงนี้ผมไม่สบายหนักจริงๆครับทุกคนแต่ว่าก็พยายามที่จะแบบทำให้มันเรียบร้อยนะก็เข้าใจแล้วแหละ จัดไปนะก็ตอนนี้ก็ผม bet อยู่ที่45นะผมโอ้โหจัดไปแบบยาวๆนะ เรียบร้อยนะ คอม2 30มาแล้ว30ยังไงอะไรกันครับเนี่ย ก็ขอแบบมาเรื่อยๆมายาวๆนั่นไง60มาสวยๆปาดสวยๆแบบนี้ชอบของชอบเลยแบบนี้นั่นไงอีกแล้ว15มาสวยๆงามๆครึ่งหน้า375ทุกคนหุ้ยครึ่งหน้าโอ้โห เฮ้ยนี่แหละของแท้สูตรแบบนี้ของแท้คือแบบต้องค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปนะใครแบบมาแบบตุ้มเลยโอ้โหเจ๊งนะผมบอกเลยนะเจ๊งนะเราต้องค่อยๆนี่ไงของ320โอ้โห ของฟรีเรียบร้อยองุ่นได้ไหม ซิกแซกของ590โอ้โหสุดเกินจังหวะนี้285โอ้โห ใช่เลยผมแบบนี้ใช่เลยเริ่มร้อนมากเลย ก็ free spin อยู่ที่เป็น45นะโอ้โหซิกแซกอีกแล้ว90โอ้โหสิงโตนั่นแหละ มาเรื่อยๆมายาวๆนะ จัดไปครับผม อีก2ยังไง30เรียบร้อย ข้างบนอีกแล้ว องุ่นไม่ได้องุ่นเหรอได้ยินเป็นไว้ได้ไงต้องได้องุ่นนั่นไง โอ้โห คือแบบนี้ combo ซ้อนรัวๆนะติด combo รัวๆนะโหช่วงนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะน่าจะเป็นแบบช่วงใกล้สิ้นเดือนนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปปรับอะไรกันมาใหม่หรือเปล่านะแต่ว่าก็คือใครที่เล่นที่นี่นะก็ตามที่เห็นนะผมก็มาน้อยๆก็ตอนนี้มาอยู่ที่ 1,400 แล้วนะจากทุนเริ่มต้น 150นะตอนนี้ก็มา 1,400 นะโหขอรีหน้ากระดานรอบนึงนะผมแล้วก็กลับไปจัดในเกมกันต่อนะคือเป็นเทคนิคนี่คือเทคนิคเข้าแล้วออกบอลแล้วรวยนะผมที่ผมใช้ประจำนะเวลาที่เราได้ยอดเยอะๆนะผมก็ขออนุญาตเพิ่ม bet เป็นที่75นะผม จัดไปนะเราต้องค่อยๆ bet เพิ่มขึ้นนะอย่าไป bet น้อยแล้ว bet ใหญ่ตุ้มนะโอ้โหตุ้มก็เจ๊งนะผมบอกเลยนะต้องค่อยๆนะต้องใจเย็นๆนั่นไง มาแล้วนะอันแรกก็มาแล้ว เรียบร้อยยังไงต่ออันสองมาไหมโอ้โห ไม่มานะครับผมมานิดๆหน่อยๆก็โอเคที่ผมยังมาดีกว่าไม่มานะได้น้อยดีกว่าไม่ได้อะไรนะผมก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้ประจำนะ คือทุกคนอย่าคิดว่าได้น้อยแล้วมันแบบ ไม่มีอะไรโอ้โหได้นิดเดียวเสียใจอะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นนะได้น้อยนี่คือได้คือดีแล้วนะ ทุกคนนี้ดูถ้าขนาดตอนนี้ผมปรับไปที่150นะ คือมันต้องวัดใจกันมากๆโอ้โหโบนัสทุกคนโอ้โหมาแล้ววันนี้ได้แน่ๆมาทุกทีเลยตอน150แบบเยี่ยมเยี่ยมอย่างเงี้ย สิงโต จัดไปครับผมนั่นไง ฟันมัน ยังไง mega win 3,000โอ้โห 3,000 mega win เฮ้ยทุกคนโอ้ยมันสุดมากเลยอะวันนี้โอ้โห เรียบร้อยโอ้โห กระโดดเป็นลิงเลยนะ โดนฟันทีหนึ่งนี่ ลิงหลบเลยนะสิงโต สิงโตจะทำอย่างนี้ไม่ได้มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ก็ขอซ้ำตรงกลางอีกทีหนึ่งครับผมจะเป็นยังไง ก็มีโล่มากันนะ อะไรกันครับเนี่ย ไปยังไง ตรงกลางอีกทีหนึ่งแต่ยังได้ไหมไม่ได้ หลบเป็นลิงเลยเฮ้ย ยังไงเนี่ย ซ้ำ big win อีก 1,500 โอ้โห โอ้โหยังโหดแบบนี้ยังโหดผมบอกเลยโหดมาก โหดจัดจัดนี่ไงอีกแล้ว big win อีกแล้วโอ้โห 1,500 อีกแล้วโอ้โหไม่รู้จะสุดยังไงแล้ววันนี้ ไม่รู้จะสุดยังไงแล้วหุยมันแตกดีแบบนี้แล้วทำไมไม่จัดกันเฮ้ยโอ้โหต้องให้พูดอะไรอีกโอ้โหใครอยากลองก็ลองเองนะ จังหวะนี้ก็ได้ big win มาที่ 7350โอ้โหตอนนี้ก็เป็น77นะโอ้โหผมจัดต่อยาวๆเลยนะ มือนี่สั่นเลยทุกคนโอ้โหคือว่ามันได้เยอะจริงๆนะรอบนี้นะผมก็ไม่ได้ได้เยอะบ่อยแบบนี้มาขนาดนี้มานานแล้วนะใครที่แบบโอ้โหติดตามนะรู้ว่าโอ้โหผมได้นิดได้หน่อยได้1,000 2,000ก็ดีใจแล้วนี่ผมได้มา 7,000นะโอ้โห เดี๋ยวลูกบวชหลานบวชเลยเอ้ยอะไรกันครับโอ้โหคอม400 600อุ้ย เฮ้ยสุดเกินเฮ้ยวันนี้ทุกคนเฮ้ยมันสุดมากเลยเฮ้ยโอ้นี่มันวันแจกนี่ว่าหรือว่าวันอะไรครับเนี่ย เฮ้ยสูตรผมนี่มันใช้ได้เรื่องว่ะเฮ้ย จัดไปยังไง โอ้โหผมไม่สนใจแล้ว spin ในรอบนี้ผมได้มาเมื่อกี้ แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งกันนะได้ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะผมก็ได้น้อยก็ยังว่ายังโอเคนะก็ได้มาอีก950นะผมก็โอเครวมกันเป็นเท่าไหร่แล้วนะ7850นะ ใช่ไหมใช่ผมดูตัวเลขไม่ทันนะเมื่อกี้โอ้โหลุ้นเกินนะ แถบบน150ไหมา อังุ่นได้ไหมไม่ได้องุ่นเอ้ยได้วีเอสสิงโต ก็ได้รวมมาที่เป็น 8,000 แล้วนะผมโอ้โห ก็ได้มา 8,000 แบบยับๆนะวันนี้นะได้ 8,000 แบบยับๆจัดไปครับผม จัดไปวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอพอเอาไว้ประมาณเท่านี้นะผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ก็ขอเท่านี้แหละโอ้โหวันนี้ก็สุดๆแบบยับๆนะใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ช่องแจ็คแมมคิงเอด้วยนะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกิจกรรมวันนี้นะก็ผมขออนุญาตให้ตัวเองหายป่วยกว่านี้ก่อนนะผมก็เดี๋ยวจะให้มาร่วมกิจกรรมกันใหม่นะโอเคจัดไปครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ